ข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขา ความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากไหน ความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พี่น้องเป็นสิ่งที่น่าอุ่นใจมากนะที่เรารู้ว่าเรามีพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลก เป็นผู้อุปถัมภ์เป็นผู้ที่ช่วยเหลือดูแลเรานะคะ หลายครั้งเมื่อเรามีปัญหา เรามักจะวิ่งหามนุษย์ความช่วยเหลือที่มาจากมนุษย์ก่อน พอมนุษย์ช่วยไม่ได้นะคะเราถึงจะนึกถึงพระเจ้า ซึ่งมันเป็นการผิดขั้นตอนนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องพึ่งพามนุษย์เลย เพราะเรารู้ว่ามนุษย์ทุกคนก็มีความจำกัดนะคะเราก็ไม่อยากเอาภาระปัญหาของเราไปให้คนอื่น นอกจากว่าเราให้เขาอธิษฐานเผื่อเท่านั้น แต่อย่าคาดหวังว่ามนุษย์คนไหนจะช่วยแก้ปัญหาของเราได้นะคะแต่ขอให้เราเข้ามาพึ่งพาพระเจ้านะเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นความช่วยเหลือของเรานะคะในทุกเวลาพระเจ้าของพระเจ้าบอกว่า ความช่วยเหลือของพระเจ้านั้นพร้อมอยู่เสมอในทุกๆเวลานะคะเวลาไหนก็ได้นะคะพระเจ้าพร้อมที่จะช่วยเราให้เราเข้ามา แล้วก็อธิษฐานทูลปัญหาของเราต่อพระองค์นะคะพระเจ้า ไม่มีสิ่งใดที่พระองค์ทรงทำไม่ได้ ไม่มีปัญหาไหนที่ใหญ่เกินไปที่พระเจ้าจะช่วยเราไม่ได้นะคะทุกสิ่งเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับพระเจ้านะคะและพระเจ้าพร้อมที่จะช่วยเหลือเรา เพราะฉะนั้นความอุปถัมภ์ที่แท้จริงมาจากพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่นะคะแล้วพระเจ้าทรงช่วยเราได้จริงๆนะคะไม่ว่ามันจะยากมันจะหนักแค่ไหนก็ตามนะคะเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้มีความจำกัดในความช่วยเหลือนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีปัญหามีความทุกข์ใจพี่น้องพระเจ้าเชื้อเชิญว่าเข้ามาหาเรา แล้วบอกปัญหาของเจ้ากับเรา และเราจะช่วยเจ้า เพราะว่าเราเป็นความอุปถัมภ์ของเจ้านะคะเพราะฉะนั้น ขอให้เรานึกถึงพระเจ้าก่อนเป็นอันดับแรกนะคะเมื่อเรามีอะไรก็ตามเรามีความสุขเรามีความทุกข์เราตื่นนอนขึ้นมาให้เรานึกถึงพระเจ้าเป็นผู้แรกนะคะเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่เฝ้าดูเราตลอดเวลานะพระองค์ทรงเดินอยู่กับเราตลอดเวลาในทุกเวลาทุกนาที พระองค์ทรงเป็นคนที่ส่งเราเข้านอน พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ปลุกเราให้ตื่นขึ้นมาตอนเช้านะเพราะฉะนั้นให้เรานึกถึงพระองค์เป็นผู้แรกเลยนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่า สามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการ และเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้า ขอบคุณค่ะ